สวัสดีครับนักเรียนทุกคน สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะครับอ่าในวันหยุดปีใหม่นักเรียนไปไหนกันมาบ้างเอ่ยอ่าแล้วกลับมาก็อย่าลืมดูแลตัวเองดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะครับ แล้วครูบอสจะขอให้นักเรียนเนี่ยมีความสุขมากๆตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักทุกปีทุกปีไปเลยนะอ่ะสำหรับวันนี้ครับนักเรียนครูบอสจะพานักเรียนมารู้จักกับเรื่องของ อย่างนี้ดีควรทำครับนักเรียน แต่ว่าเป็นเรื่องของคำศัพท์นะที่นักเรียนได้เห็นในบทเรียนมาแล้วว่าจะมีคำว่าอะไรบ้างครับ มาที่คำแรกครับนักเรียนคำแรกอ่านว่า กันโชค กันโชค หมายถึงทำกริยาขู่ให้กลัว ทิศ ทิศ หมายถึงคำนำหน้าชื่อผู้ที่สึกจากพระ นิติกร นิติกร หมายถึงชื่อตำแหน่งผู้มีหน้าที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับกฎหมาย บาทหลวง บาทหลวง หมายถึงนักบวชในศาสนาคริสต์ อ่า นักเรียน ถ้าเป็นศาสนาพุทธคือใครครับนักเรียน คือพระสงฆ์นั่นเอง โบสถ์ โบสถ์ หมายถึงสถานที่ที่ใช้ในการประชุมทำกิจของสงฆ์ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป เรียกเป็นทางการว่าอุโบสถ หรือพระอุโบสถนั่นเองครับ ภาวนา ภาวนา หมายถึงสำรวมใจให้แน่วแน่เป็นสมาธิ มนุษยชาติ นักเรียนอ่านพร้อมกันครับ มนุษยชาติ หมายถึงหมู่มนุษย์ มัสยิด มัสยิด หมายถึงสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนาอิสลาม สุเหร่าก็เรียกนั่นเองครับ อ่ะ ถ้าเป็นศาสนาพุทธสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนาคือที่ไหนเอ่ย ที่วัดใช่ไหมครับ และถ้าเป็นศาสนาคริสต์ล่ะ ก็คือที่โบสถ์นั่นเองครับ ศาสดา ศาสดา หมายถึงผู้ตั้งลัทธิทางศาสนา อ่ะ ถ้าเป็นศาสนาพุทธ ศาสดาของศาสนาพุทธคือใครครับนักเรียน คือพระพุทธเจ้านั่นเอง ศาสนสถาน ศาสนสถาน หมายถึงสถานที่ที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ หมายถึงสิ่งที่กำหนดขึ้นเพื่อให้ใช้ความหมายแทนอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองครับ อาฆาตพยาบาท อาฆาตพยาบาท หมายถึงผูกใจเจ็บ คิดจะแก้แค้น นักเรียนการอาฆาตพยาบาทเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ อาจจะทำให้เราเนี่ยทุกข์ใจได้นะ อิหม่าม อิหม่าม หมายถึงคำเรียกผู้นำในศาสนาอิสลาม เมื่อนักเรียนรู้จักคำหมดทุกคำแล้วเรามาอ่านทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยอ่านออกเสียงไปพร้อมกับครูนะครับ มา หนึ่ง สอง สาม กันโชค ทิศ นิติกร บาทหลวง โบสถ์ ภาวนา มนุษยชาติ มัสยิด ศาสดา ศาสนสถาน สัญลักษณ์ อาฆาตพยาบาท อิหม่าม อ่า เก่งมากครับนักเรียน ต่อมาเรามาฝึกอ่านประโยคกันบ้างดีกว่า มา หนึ่ง สอง สาม คนที่มีความอาฆาตพยาบาทจะไม่มีความสุข ความหลากหลายทางชีวภาพและธรรมชาติที่งดงามถือเป็นสมบัติล้ำค่าของมวลมนุษยชาติ อ่า เก่งมากเลยครับนักเรียน สุดยอดไปเลย สำหรับวันนี้ครับครูบอสก็ขอฝากภาระงานเนี่ยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หน้าเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ครูบอสก็ขอฝากเรื่องคำศัพท์ในบทเรียนอย่างนี้ดีควรทำไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วในชั่วโมงหน้าเนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของอะไรให้นักเรียนทุกคนติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ครูบอสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ